วันนี้นะครับลูกค้าแนะนำ iPad Pro นะครับ 11 นิ้วนะครับเคสนี้นะครับก็สรุปอาการได้ก็คือต้องเปลี่ยนจอนะครับแล้วก็เปลี่ยนแพชาร์จนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมช่างปองร้านมิสเตอร์เซอร์วิสนะครับวันนี้นะครับลูกค้าแนะนำ iPad Pro นะครับ 11 นิ้วนะครับเป็นตัว M2 นะตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดแล้วก็ชาร์จไม่เข้านะครับเบื้องต้นนะครับอาการพวกนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่จะเกิดจากการชาร์จนะครับชาร์จข้ามคืนหรือใช้อะแดปเตอร์เทียมอะไรประมาณนี้ครับเกิดจากกระแสไฟเกินแบตเตอรี่เสื่อมอันนี้ได้หมดเลยหลายสาเหตุแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่เจอกันเยอะคือเครื่องโดนน้ำโดนความชื้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวเครื่องนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะต้องนำตัวหน้าจอนะครับวางบนเตาให้ความร้อนกับตัวหน้าจอนะครับเพราะว่าบริเวณนี้จะมีกาวรอบๆเลยนะครับเวลาแกะตรงนี้จะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับทีนี้พอได้ความร้อนที่เหมาะสมแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการเลาะกาวบริเวณขอบจอออกนะครับถ้าเราทำไม่ดีตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวจอมีความเสียหายแล้วก็อาจจะแตกได้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ได้แกะหน้าจอออกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับว่าตัวนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูใกล้ๆเลย เห็นอะไรไหมครับเครื่องนี้โดนน้ำมานะครับเห็นไหมครับบริเวณก้นชาร์จนะครับ บริเวณนี้มีคราบน้ำอยู่นะครับทีนี้ทีเด็ดเลยครับบริเวณหลังจอนะครับคราบน้ำตัวนี้ผมก็สามารถประเมินได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเมมบอร์ดเนี่ยไม่โดนน้ำแน่นอนนะครับดูไม่มีคราบน้ำเลยเพราะรุ่นนี้ส่วนใหญ่ที่เจอบริเวณนี้น้ำจะต้องเข้าก่อนเลยเพราะว่าตัวลำโพงนะครับน้ำจะเข้าจากด้านล่างเนี่ยตลอดเลยนะครับจะเข้าบริเวณนี้ก่อนเลยแล้วก็ประเมินตัวนี้ประเมินให้นะครับก็คือเปลี่ยนหน้าจอนะครับแล้วก็เปลี่ยนแพชาร์จตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าแพชาร์จมีความเสียหายหนักขนาดไหนแต่ในตัวนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าโดนคราบน้ำมาในลักษณะนี้แล้ว ลูกค้าไปใช้ได้ไม่นานก็ต้องกลับมาเปลี่ยนอีกทีแน่นอนไหนๆก็แกะเครื่องแล้วผมก็จะแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปเลยนะครับก็แกะจอก่อนนะ เห็นไหมครับ น้ำเต็มบริเวณก้นชาร์จเลยนะครับถ้าเกิดคราบน้ำแบบนี้นะครับผมจะเปลี่ยนให้หมดทุกตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนจอแล้วก็เปลี่ยนก้นชาร์จนะครับก็คิดว่ายังไงก็ติดนะครับ เคสนี้นะครับเบื้องต้นผมได้แกะตัวแพรจอออกมานะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนจอเนี่ยเราต้องย้ายแพรนี้ไปใส่จอใหม่นะครับเพราะว่าแพรนี้เป็นแพรหลักของตัวจอนะครับจะเห็นได้ว่านะครับซ็อกเก็ตบริเวณเนี้ยไปหมดเลยนะครับแล้วก็แพรจอนี้ก็เสียหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนแพรนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าฝืนเอาไปใช้แบบนี้ไม่น่าใช้ได้นานนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนจอใหม่นะครับแล้วก็แพรก้นชาร์จชิ้นใหม่นะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับหน้าจอแสดงผลปกติทุกอย่างนะครับ touch screen ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับทีนี้นะครับเราลองมา test ตัวกล้องหน้ากล้องหลังกันบ้างนะครับกล้องหลังก็สามารถใช้งานได้ครับ มาดูกล้องหน้านะครับกล้องหน้าก็สามารถใช้งานได้ครับฟังก์ชันทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกตินะครับก็สรุปอาการได้ก็คือมีการต้องเปลี่ยนจอนะครับแล้วก็เปลี่ยนแพชาร์จนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม clean ตัวเครื่องให้ไม่มีคราบน้ำนะครับไม่ให้มีความชื้นในตัวเครื่องนะครับลูกค้าจะใช้งานได้ยาวๆครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ทำเครื่องโดนน้ำโดนความชื้นหรือเปิดไม่ติดนะครับเอามาให้เราเช็คก่อนได้นะครับเราเช็คให้ฟรีครับลูกค้าสามารถเดินทางมาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น3โซนเซ็นทรัลนะครับร้านเราเปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 3 ทุ่มนะครับหรือลูกค้าท่านใดไม่เข้าเดินทางมาก็สามารถส่งไปรษณีย์ไทยเคอรี่ J&T หรือแฟลชเอ็กเพรสได้ทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ